สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัว ทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ วันนี้เริ่มจากคนวันอาทิตย์ค่ะ คนวันอาทิตย์นะคะ เจ้าชายดาบ วันนี้จะได้รับข่าวคราวนะคะ จากบุตรหลานบริวารนะคะ ห้าเหรียญ มีดวงเสียเงินก้อนใหญ่ด้วยนะคะ บางคนเกี่ยวข้องกับเขาเรียกว่ารายจ่ายที่รออยู่เต็มไปหมดนะคะ ค่าโน่นค่านี่ค่านั่น หรือเข้าไปช่วยเหลือเกี่ยวกับบุตรหลานบริวารก็ได้ด้วยนะคะ การเดินทางกระทันหันนะคะ บางคนมีโอกาสเดินทางไกลได้ถึงต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ การทำวีซ่านะคะ จะประสบผลสำเร็จนะคะ บางคนขึ้นเหนือล่องใต้ ด้านของการงานนะคะ ประเภทโลกออนไลน์โลกโซเชียล หรือว่าเกี่ยวข้องกับสินค้านำเข้าส่งออกระหว่างประเทศ เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษานะคะ ความสวยความงามนะคะ เสื้อผ้าหน้าผมนะคะ ก็เรียกว่างานทางด้านออนไลน์โซเชียลค่อนข้างโดดเด่นด้วยนะคะ The Hierophant บางคนมีโอกาสเดินทางไปวัดนะคะ ไปพักผ่อนไปทำบุญไปสวดมนต์ไปขอพรไปปฏิบัติธรรม ช่วงนี้เดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดวงชะตานะคะ ส่วนทางด้านของสุขภาพนะคะ คนวันอาทิตย์ต้องระวังการเดินช่วงนี้นะคะ สะดุดหกล้มจนโน่นจนนี่ฟกช้ำดำเขียวนะคะ ด้วยความไม่ระวังนะคะ ความรักนะคะ ความรักของคนมีคู่นะคะ ก็ยังเป็นความรักที่ดีนะคะ คนโสดมีโอกาสพบรักทางโลกออนไลน์ โลกโซเชียล บางคนแถมมีลูกติดให้ด้วยนะคะ โชคลาภนะคะ จะมีโชคมีลาภนะ ช่วงนี้ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชค เสี่ยงเซียมซีนะคะ เอาเลขจากเซียมซีมาเสี่ยงโชคได้ ส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีมีเลขศูนย์ห้าหนึ่งห้านะคะ ศูนย์ห้าหนึ่งห้านะคะ คนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะ The Chariot นะคะ White Tower ช่วงนี้คนวันจันทร์นะคะ มีดวงซ่อมรถนะคะ มีโอกาสเสียเงินเกี่ยวกับยวดยานพาหนะนะคะ นะ บางคนเปลี่ยนอะไร บางสิ่งบางอย่าง หรือมีโอกาสซื้อใหม่เปลี่ยนใหม่ได้เลยเหมือนกันนะคะ นะ มีดวงเดินทางนะคะ ใครที่ต้องใช้รถใช้ถนนช่วงนี้ต้องไม่ประมาทนะคะ อุบัติเหตุเล็กใหญ่นะคะ ต้องระวังต้องรอบคอบนะคะ นะ ก่อนออกเดินทางตรวจเช็คสภาพรถนะคะ ให้ดีนะคะนะ มี Tower ขึ้นมานะคะ เขาเรียกว่าอุบัติเหตุนะคะ สามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะคะ The Moon นะคะ คิดมากคิดเยอะนะคะกังวลใจบางสิ่งบางอย่างกังวลใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงพักผ่อนน้อยตื่นเช้านอนดึกด้วยนะคะระวังเกี่ยวข้องกับสุขภาพความดันไมเกรนนะคะช่วงนี้คนวันจันทร์มักจะเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลนะคะ หมอนัดหรือเปล่านะคะบางคนก็ไป เกี่ยวข้องกับเยี่ยมคนป่วยหรือมีโอกาสเดินทางไปร่วมงานศพนะคะงานอาวมงคลนะคะหนึ่งไม้เท้าการงานนะคะบางคนมีโอกาสเปลี่ยนงานแบบกระทันหันได้ด้วยนะคะนะมี Tower เขาเรียกว่ามีดวงปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงโยกย้าย แบบฉับพลันทำให้เราต้องตกอกตกใจนะคะแต่เราก็มีโอกาสได้งานใหม่ได้ที่ใหม่การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะหนึ่งไม้เท้าการเริ่มต้นงานใหม่นะคะนะการสมัครงานนะคะก็จะได้ดีจะประสบผลสำเร็จนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองนะคะก็ยังเป็นความรักที่ต้องประคับประคองนะคะคนโสดนะคะมีโอกาสพบรักนะคะบางคนเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายหรือเป็นได้ถึงต่างชาติต่างภาษานะคะโชคลาภนะคะ ยวดยานพาหนะนะคะจะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยี่สิบสี่มีเลขเจ็ดหกแปดหนึ่งนะคะเจ็ดหกแปดหนึ่งนะคะ คนวันอังคารนะคะ The Hierophant นะคะ สิบถ้วย เจ็ดถ้วยนะคะ ราชินีไม้เท้า การงานนะคะของคนวันอังคารนะคะช่วงนี้นะคะมียังมีความมั่นคงหรือใครที่รองานอยู่นะคะจะประสบผลสำเร็จนะคะจะได้ดีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะคะผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนนะคะนะบางคนก็เขาเรียกว่า ผู้หลักผู้ใหญ่หนุนดวงนะคะนะบางคนมีโอกาสเดินทางไปวัดไปทำบุญไปสวดมนต์ไปขอพรนะคะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ด้วยนะคะเดินทางไปไหนในช่วงนี้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดวงชะตานะคะช่วงนี้คนวันอังคารก็เรียกว่าจิตใจดีงามนะคะนะชอบสวดมนต์ชอบไหว้พระบางคนก็เกี่ยวข้องกับงานบุญงานกุศลด้วยนะคะมักจะเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากสิบถ้วยนะคะความรักความผูกพันนะคะกินทานอาหารร่วมกันนะคะช่วงนี้จะพูดจะคุยจะติดต่ออะไรกับใครมักจะเกี่ยวข้องกับด้านร้านอาหารหรือเกี่ยวข้องกับหมู่คนนะคะเจ็ดถ้วยก็เรียกว่าความฝันความหวังโปรเจกต์ไอเดียมีเข้ามามากมายนะคะอยากจะทำสิ่งนั้นอยากจะทำสิ่งนี้นะคะ ใครที่ วาดฝันเรื่องการงานอยู่ช่วงนี้นะคะเขาเรียกว่าจะประสบผลสำเร็จนะคะหรือการงานที่ทำอยู่แล้วนะคะยังมีความมั่นคงดีอยู่นะคะส่วนทางด้านของความรักนะคะมีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันนะคะพักผ่อนร่วมกันหรือบางคนก็เดินทางไปวัดไปสวดมนต์ไปก็เรียกว่าทำบุญร่วมกันได้ด้วยนะคะ คนโสดนะคะมีโอกาสพบรักนะคะพบคนถูกใจนะคะ โชคลาภนะคะ จะมีโชคมีลาภนะคะ จากการเสี่ยงดวงนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชค ส่วนเลขหน้าไพ่นะคะ จากไพ่ยิปซีหมายเลขสี่ศูนย์เจ็ดศูนย์นะคะ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์นะคะ ต่อไปคนวันพุธ คนวันพุธนะคะ คนวันพุธนะคะ The World นะคะ สามถ้วย ช่วงนี้คนวันพุธมีดวงเดินทางนะคะ ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ บางคนขึ้นเหนือล่องใต้นะคะ นะ ไปพักผ่อนไปกับคนรักไปกับคนในครอบครัวไปกับคนที่รู้ใจนะคะ นะ เกี่ยวข้องกับความรักความผูกพันนะคะ ใครที่ทำวีซ่าเกี่ยวกับการเดินทางนะคะ ช่วงนี้จะประสบผลสำเร็จนะคะ จะได้ดีนะคะ บางคนก็ไปกินไปทานอาหารทะเลนะคะ เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลนะคะ นะ ไปก็เรียกว่าการพักผ่อนนะคะ กับครอบครัวนะคะ กับคนที่ถูกใจนะคะ The Magician สติปัญญาไหวพริบความละเอียดความรอบคอบช่วงนี้นะคะ บางคนกำลังคิดอยากจะริเริ่มงานใหม่ๆอยู่ด้วยนะคะ การเริ่มต้นงานใหม่ทำสิ่งใหม่ๆต่อยอดธุรกิจก็ได้ บางคนมีงานควบคู่อยู่แล้วอยากเพิ่มงานอยากต่อยอดธุรกิจทำงานควบคู่สองอย่างสามอย่างนะคะ ในเวลาเดียวกัน หรือว่าบางคนอยากจะผันตัวมาเป็นพ่อค้าออนไลน์ แม่ค้าออนไลน์ อยากจะผันตัวมาเป็นหมอดูนะคะนะทำได้ดีนะคะนะก็ก็เรียกว่า จะมีโอกาสทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างนะคะ การเงินไม่ขาดนะคะ เงินเก่าหมดเงินใหม่มานะคะ เงินเก่าหมดเงินใหม่มานะคะ ใครที่ทำงานทางด้านประเภทนักพูดนักคุยนักวิชาการนัก present นะคะ ช่วงนี้นะคะ ค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะ แก้ไขปัญหาสิ่งต่างๆได้ดีนะคะ ก็เรียกว่าการพูดการคุยนะคะ ไหลลื่นดีนะคะ แก้ไขทุกอย่างนะคะ สถานการณ์ล่วงหน้าได้เยี่ยมนะคะ หรือว่าถ้าเป็นน้องๆหนูๆนะคะ เกี่ยวข้องกับการเรียนการศึกษาช่วงนี้ก็เรียกว่าสติปัญญามันสมองดีเกรดดีนะคะ การเรียนการศึกษาดีขึ้นนะคะ ส่วนทางด้านของ สุขภาพระวังเกี่ยวข้องกับภูมิแพ้และก็ผื่นคันนะคะ ความรักของคนมีคู่มีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันพักผ่อนร่วมกันคนโสดนะคะ จะได้พบคนถูกใจนะคะ บางคนเจอกันทางโลกออนไลน์โลกโซเชียลก็เรียกว่ามาจากแดนไกลนะคะ โชคลาภนะคะ จะมีโชคมีลาภจาก การเสี่ยงดวงนะคะ หมายเลขโทรศัพท์จะให้โชค ส่วนเลขหน้าไพ่นะคะ จากไพ่ยิปซีหมายเลขหนึ่งสามหกหนึ่งนะคะ หนึ่งสามหกหนึ่งนะคะ คนวันพฤหัส หนึ่งไม้เท้า สองดาบ ช่วงนี้คนวันพฤหัสนะคะ เกี่ยวข้องกับงานนะคะนะมีโอกาสเซ็นเอกสารใหม่ๆนะคะนะเกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญาบางสิ่งบางอย่าง บางคนสัญญาเก่าๆสัญญาใหม่ๆกำลังจะเริ่มต้นกำลังจะหมดลงนะคะ เกี่ยวข้องกับการงานใครรองานอยู่ก็จะได้งานนะคะ ช่วงนี้นะคะนะการสมัครนะคะ การสอบการแข่งขันนะคะนะจะทำอะไรช่วงนี้คนวันพฤหัสละเอียดและก็รอบคอบมากขึ้นนะคะนะรวมทั้งผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เมตตานะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะคะ The Sun ดวงดีมากนะคะ The Sun หนึ่งไม้เท้าการเริ่มต้นงานใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะคะ หรือถ้าบางคนก็มีงานอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอยู่ที่เดิมก็ได้นะคะ เปลี่ยนเปลี่ยนตำแหน่งนะคะนะเปลี่ยนเงินเดือนนะคะ ได้รับคำชมจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะนะเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าดวงของเราจะมีความโชคดีด้านของการงานการเงินความรักสุขภาพนะคะนะ The Sun ขึ้นมาแสงสว่างนะคะกำลังจะเข้ามาสิ่งดีๆก็กำลังจะเข้ามานะคะ บางคนมีโอกาสได้งานประเภทมีชื่อเสียงกว่าเดิมนะคะ บริษัทที่มั่นคงกว่าเดิมก็ได้ด้วยนะคะ ในด้านของการเงินนะคะ คุณผู้หญิงช่วงนี้นะคะ มักจะเกี่ยวข้องกับความสวยความงามเสริมเติมแต่งนะคะ บางคนมีโอกาสซื้อโทรศัพท์ใหม่เปลี่ยนโน้ตบุ๊กใหม่นะคะนะการเขาเรียกว่าจะมีการซื้อเกี่ยวข้องกับ ทรัพย์สินบางสิ่งบางอย่างได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ คนที่มีคู่ครองนะคะ มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์คนโสด มีโอกาสพบรักทางโลกออนไลน์โลกโซเชียลโชคลาภนะคะ จะมีโชคมีลาภนะคะ บ้านเลขที่จะให้โชคส่วนเลข ส่วนเลขหน้าไพ่นะคะ จากไพ่ยี่สิบสี่มีเลขหนึ่งสองศูนย์เก้านะคะหนึ่งสองศูนย์เก้านะคะ ต่อไปคนวันศุกร์ คนวันศุกร์ คนวันศุกร์หนึ่งดาบการตัดสินใจนะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ ช่วงนี้จะทำอะไรต้องทำให้ได้ต้องทำให้สำเร็จ แต่ทุกอย่างนะคะ จะประสบผลสำเร็จได้ด้วยการลงมือทำนะคะ ลำแข้งลำขาเก้าดาบนะคะ กังวลใจบางสิ่งบางอย่าง เครียดด้วยนอนไม่ค่อยหลับหลับไม่ค่อย หลับไม่ค่อยสนิทนะคะ ช่วงนี้นะคะ ระวังความดันไมเกรนนะคะ เจ็บคอมีเสมหะพวกนี้นะคะ ปวดหัวนะคะนะก็ ต้องดูแลสุขภาพนะคะสี่ ไม้เท้านะคะ การงานมีความ มั่นคงนะคะนะช่วงนี้ใครที่ทำเกี่ยวข้องกับธุรกิจส่วนตัวนะคะ ประเภทร้านโชห่วยหรือว่าธุรกิจเล็กๆเกี่ยวกับในครอบครัวนะคะนะยิ่งยิ่งขายติดช่วงกลางค่ำกลางคืน หรือว่าอาหารโต้รุ่งพวกนี้นะคะ ก็ค่อนข้างจะโดดเด่นแปดถ้วยเก้า เก้าดาบนะคะ พักผ่อนน้อยคิดมากคิดเยอะความรักนะคะ ช่วงนี้มีโอกาสพลัดพรากจากคนรักนะคะ บางคนอาจจะด้วยปัญหาบางสิ่งบางอย่าง หรือเกี่ยวข้องกับการงานอยู่กันคนละที่นะคะ อยู่บ้านเดียวกันบางคนก็ไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันได้ด้วยนะคะ นะก็เขาเรียกว่าค่อนข้างจะคิดมากคิดเยอะคนโสดนะคะ ยังโหยหากับอดีตอยู่ยังไม่ปล่อยวางกับอดีตนะคะ ส่วนทางด้านของการเงินรายจ่ายเยอะนะคะโน่นพังนี่พังซ่อมแซมปรับปรุงนะคะ สิ่งต่างๆนะคะ ก็เข้ามาให้เราต้องใช้ต้องจ่ายนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะ เลขหน้าไพ่นะคะ จากไพ่ยี่สิบสี่มีเลขหนึ่งเก้าสี่แปดนะคะหนึ่งเก้าสี่แปดนะคะ วันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะ คนวันเสาร์สามเหรียญ คนวันเสาร์ช่วงนี้คำพูดมีเสน่ห์นะคะเขาเรียกว่าจะพูดจะคุยจะติดต่อจะเจรจาอะไรกับใครนะคะนะการค้าการขายจะขายดิบขายดีลูกค้าเก่าๆลูกค้าประจำนะคะจะแวะเวียนเข้ามาอุดหนุนตลอดนะคะนะขอให้ใช้คำพูดให้เป็นประโยชน์นะคะรวมทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ก็ส่งดวงผู้หลักผู้ใหญ่เมตตานะคะผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนนะคะก็เรียกว่าเดินทางไปไหนจะเป็นที่รักของผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะคะนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงชะตานะคะบางคนมีโอกาสเดินทางไปวัดไปทำบุญไปปฏิบัติธรรมไปสวดมนต์นะคะไปขอพรนะคะก็ได้ด้วยนะคะ Tower นะคะนะการเงินมีโอกาสเสียเงินเป็นก้อนด้วยช่วงนี้นะคะนะมีโอกาสเสียเงินก้อนใหญ่นะคะบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับการปลูกสร้างก็ได้นะคะตอกเสาเข็มปลูกเสาเข็มนะคะซ่อมแซมโน่นพังนี่พังนะคะนะเกี่ยวกับ ที่อยู่อาศัยก็ได้ด้วยนะคะ เจ้าชายเหรียญนะคะจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับบุตรหลานบริวารนะคะ น่าจะ เขาเรียกว่า อาจจะเกี่ยวข้องกับการเรียนการศึกษานะคะการเงินมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ นะมี Tower นะคะวันนี้คนวันเสาร์ต้องไม่ประมาทนะคะอุบัติเหตุเล็กใหญ่ก็เราก็ต้องรอบคอบนะคะการใช้รถใช้ถนนนะคะหรือบางคนก็มีโอกาสเกี่ยวข้องกับงานอวมงคลนะคะไปเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบายได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะเลขหน้าไพ่นะคะจากไพ่ยี่สิบสี่มีเลขสามเก้า หกศูนย์นะคะสามเก้าหกศูนย์นะคะนี่คือดวงของคน วันเสาร์ก็จบลงแล้วนะคะกับคำทำนายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ